ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好。
各位听众大家好สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการสอนภาษาจีนชุด ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน
日常汉语。
ดำเนินรายการโดยผมถากุลพัฒน์ภัทรศินอังกูล
ดิฉันปิญชาสาเกต
สำหรับวันนี้นะครับเป็นตอนที่ ยี่สิบสอง มีชื่อตอนว่าโรงพยาบาล เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบทสนทนากันเลยดีกว่าครับ
医生，我今天很不舒服。
怎么了？哪里不舒服？
头疼、头晕、发烧，有点呕吐。
你深呼吸，我检查一下。三十八度，是发烧了。肺部没有问题，喉咙发炎了。
对，喉咙也疼，吃不下饭。
我开点药，这是消炎药，这是退烧药，多休息就好。
医生，我需要医疗证明。
好的，休息三天，请到前面柜台付款。如果三天后还不舒服，再来复诊。จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปเรามาฟังกันทีละประโยค ประโยคแรกนะครับพูดว่า
医生，我今天很不舒服。
医生，我今天很不舒服。คุณหมอคะ วันนี้ฉันรู้สึกไม่สบาย คุณหมอ 医生医生วันนี้ฉันรู้สึกไม่สบายพูดว่า我今天很不舒服。我今天很不舒服。วันนี้今天今天ฉัน我我ไม่สบาย不舒服不舒服วันนี้ฉันรู้สึกไม่สบายพูดว่า我今天很不舒服。我今天很不舒服。คุณหมอคะ วันนี้ฉันรู้สึกไม่สบาย医生，我今天很不舒服。
医生，我今天很不舒服。ทวนอีกครั้งนะครับ
医生，我今天很不舒服。
ประโยคต่อไป
怎么了？哪里不舒服？
怎么了？哪里不舒服？เป็นยังไงบ้างครับ ไม่สบายตรงไหน เป็นอะไร เป็นอย่างไรบ้าง 怎么了？怎么了？ไม่สบายตรงไหน 哪里不舒服？哪里不舒服？ตรงไหน ที่ไหน哪里哪里ไม่สบาย不舒服不舒服ไม่สบายตรงไหน哪里不舒服哪里不舒服เป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่สบายตรงไหน怎么了？哪里不舒服？怎么了？哪里不舒服？ทวนอีกครั้งครับ
怎么了？哪里不舒服？
ประโยคต่อไปนะครับ
头疼，头晕，发烧，有点呕吐。
头疼，头晕，发烧，有点呕吐。ปวดหัว เวียนหัว เป็นไข้ อาเจียนนิดหน่อยค่ะ ปวดหัว พูดว่า头疼头疼เวียนหัว头晕
สถานีวิทยุศึกษา
头晕เป็นไข้发烧发烧อาเจียน呕吐呕吐นิดหน่อย有点有点อาเจียนนิดหน่อย有点呕吐有点呕吐ปวดหัว เวียนหัว เป็นไข้ อาเจียนนิดหน่อยค่ะ头疼头晕发烧有点呕吐。
头疼，头晕，发烧，有点呕吐。ทวนอีกครั้งครับ
头疼，头晕，发烧，有点呕吐。
ประโยคต่อไปนะครับ
你深呼吸，我检查一下。三十八度是发烧了，肺部没有问题，喉咙发炎了。
你深呼吸，我检查一下。三十八度，是发烧了。肺部没有问题，喉咙发炎了。คุณหายใจลึกๆนะครับ ผมจะตรวจสักหน่อย อุณหภูมิ สามสิบแปด องศา คงเป็นไข้แล้วครับ ส่วนปอด ไม่มีปัญหา คอ มีอาการอักเสบ คุณหายใจลึกๆ你深呼吸你深呼吸คุณ你你หายใจ呼吸呼吸ลึกลึกลึก深深หายใจลึกๆพูดว่า深呼吸深呼吸คุณหายใจลึกๆ你深呼吸你深呼吸ผมจะตรวจสักหน่อย我检查一下我检查一下ผม我我ตรวจ检查检查สักหน่อย一下一下ผมจะตรวจสักหน่อยพูดว่า我检查一下我检查一下อุณหภูมิ สามสิบแปด องศา คงเป็นไข้แล้ว อุณหภูมิ ตู้ ตู้ สามสิบแปด 三十八三十八สาม 三三สิบ十十แปด 八八สามสิบแปด 三十八三十八อุณหภูมิสามสิบแปดองศา 三十八度三十八度เป็น 是是ไข้เรียกว่า 发烧发烧อุณหภูมิสามสิบแปดองศา คงเป็นไข้แล้ว三十八度是发烧了三十八度是发烧了ส่วนปอดไม่มีปัญหา肺部没有问题肺部没有问题ส่วนปอดบริเวณปอด肺部肺部ส่วน บริเวณ ปู้ ปู้ ปอด เรียกว่า เฟย เฟย ส่วนปอด เฟยปู้ เฟยปู้ ไม่มีปัญหา没有问题没有问题ไม่มี没有没有ปัญหา问题问题ส่วนปอดไม่มีปัญหาพูดว่า肺部没有问题肺部没有问题คอมีอาการอักเสบ喉咙发炎了喉咙发炎了คอเรียกว่า喉咙喉咙มีอาการอักเสบ发炎发炎คอมีอาการอักเสบ喉咙发炎了喉咙发炎了คุณหายใจลึกๆนะครับ ผมจะตรวจสักหน่อย อุณหภูมิ สามสิบแปด องศา คงเป็นไข้แล้วครับ ส่วนปอดไม่มีปัญหา
สถานีวิทยุศึกษา
คอมีอาการอักเสบ你深呼吸，我检查一下。三十八度，是发烧了。肺部没有问题。喉咙发炎了。你深呼吸，我检查一下。三十八度，是发烧了。肺部没有问题。喉咙发炎了。ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
你深呼吸，我检查一下。三十八度，是发烧了。肺部没有问题，喉咙发炎了。
ประโยคต่อไป
对，喉咙也疼，吃不下饭。
对，喉咙也疼，吃不下饭。ใช่ค่ะ คอก็เจ็บเหมือนกัน กินข้าวไม่ค่อยลง ใช่ ใช่ค่ะ 对对 คอก็เจ็บเหมือนกัน喉咙也疼，喉咙也疼。คอ 喉咙喉咙เจ็บ ปวด 疼疼ก็ด้วยเหมือนกัน เย เย ก็เจ็บเหมือนกันพูดว่า เย่เถิง เย่เถิง คอก็เจ็บเหมือนกัน 喉咙也疼喉咙也疼กินข้าวไม่ค่อยลง กินข้าวไม่ลง 吃不下饭吃不下饭กิน ทาน 吃吃กินข้าว 吃饭吃饭กินลง 吃下吃下กินไม่ลงพูดว่า 吃不下吃不下กินข้าวไม่ลง 吃不下饭吃不下饭ใช่ค่ะ คอก็เจ็บเหมือนกัน กินข้าวไม่ค่อยลง 对，喉咙也疼，吃不下饭。对，喉咙也疼，吃不下饭。ทวนอีกครั้งนะครับ
对，喉咙也疼，吃不下饭。
ประโยคต่อไป
我开点药，这是消炎药，这是退烧药，多休息就好。
我开点药，这是消炎药，这是退烧药，多休息就好。ผมจะสั่งยาให้ นี่คือยาแก้อักเสบ ส่วนนี่คือยาลดไข้ พักผ่อนมากๆหน่อย ก็ดีขึ้นแล้วครับ ผมจะสั่งยาให้我开点药我开点药ผม我我สั่งยา开药开药สั่งยาให้สักหน่อย สั่งยาให้หน่อย开点药开点药ผมจะสั่งยาให้我开点药我开点药ยา药药นี่คือยาแก้อักเสบ这是消炎药这是消炎药นี่คือ这是这是ยาแก้อักเสบเรียกว่า消炎药消炎药。
นี่คือยาลดไข้这是退烧药。这是退烧药。นี่คือ这是这是ยาลดไข้เรียกว่า退烧药退烧药พักผ่อนมากๆก็ดีขึ้นแล้ว多休息就好。多休息就好。พักผ่อน休息休息เยอะ มากๆ ตัว ตัว พักผ่อนมากๆหน่อย多休息多休息ก็ดี ก็ดีขึ้น就好就好พักผ่อนมากๆหน่อยก็ดีขึ้นแล้วครับ多休息就好多休息就好
สถานีวิทยุศึกษา
ผมจะสั่งยาให้ นี่คือยาแก้อักเสบ ส่วนนี่คือยาลดไข้ พักผ่อนมากๆหน่อยก็ดีขึ้นแล้วครับ我开点药，这是消炎药，这是退烧药，多休息就好。我开点药，这是消炎药，这是退烧药，多休息就好。ทวนอีกครั้งนะครับ
我开点药，这是消炎药，这是退烧药，多休息就好。
ประโยคต่อไป
医生，我需要医疗证明。
医生，我需要医疗证明。คุณหมอคะ ฉันต้องการใบรับรองแพทย์ คุณหมอคะ คุณหมอ 医生医生ฉัน我我ต้องการ需要需要ใบรับรอง 证明证明แพทย์ เกี่ยวกับการแพทย์ 医疗医疗ใบรับรองแพทย์เรียกว่า 医疗证明医疗证明ฉันต้องการใบรับรองแพทย์我需要医疗证明我需要医疗证明คุณหมอคะ ฉันต้องการใบรับรองแพทย์医生我需要医疗证明医生我需要医疗证明ทวนอีกครั้งนะครับ
医生，我需要医疗证明。
ประโยคสุดท้ายนะครับพูดว่า
好的，休息三天，请到前面柜台付款。如果三天后还不舒服，再来复诊。
好的，休息三天，请到前面柜台付款。如果三天后还不舒服，再来复诊。ได้ครับ พักผ่อนสักสามวัน กรุณาชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า หากหลังจากนี้สามวันยังไม่สบาย มาตรวจอีกครั้งนะครับ ได้ ได้ครับ好的好的พักผ่อนสักสามวัน休息三天休息三天พักผ่อน休息休息สามวัน三天三天วัน天天สาม三三สามวันพูดว่า三天三天พักผ่อนสามวัน休息三天休息三天กรุณาชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า请到前面柜台付款请到前面柜台付款。กรุณา 请请 ไปยัง 到到 เคาน์เตอร์ 柜台柜台 ด้านหน้า 前面前面 เคาน์เตอร์ด้านหน้า 前面柜台前面柜台 ชำระ ชำระเงิน 付款付款 กรุณาไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า 请到前面柜台付款。请到前面柜台付款。หากหลังจากนี้สามวัน 如果三天后还不舒服。如果三天后还不舒服。หาก ถ้าหาก 如果如果 หลังจากนี้สามวัน 三天后三天后 ยังไม่สบาย 还不舒服
สถานีวิทยุศึกษา
还不舒服 ถ้าหากหลังจากนี้สามวันยังไม่สบายพูดว่า 如果三天后还不舒服。如果三天后还不舒服 มาตรวจอีกครั้ง再来复诊再来复诊ตรวจ 复诊复诊มา หลาย หลาย อีกครั้ง 再再มาตรวจอีกครั้ง再来复诊再来复诊ได้ครับ พักผ่อนสามวัน กรุณาชำระเงินที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า หากหลังจากนี้สามวันยังไม่สบาย กลับมาตรวจอีกครั้ง好的，休息三天，请到前面柜台付款。如果三天后还不舒服，再来复诊。好的，休息三天，请到前面柜台付款。如果三天后还不舒服，再来复诊。
ทวนประโยคสุดท้ายอีกครั้งนะครับ
好的，休息三天，请到前面柜台付款。如果三天后还不舒服，再来复诊。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปนะครับเรามาทวนคำศัพท์กันทีละคำ คำแรกคือคำว่าโรงพยาบาล
医院，医院。
คุณหมอ
医生，医生。
ไม่สบาย
不舒服，不舒服。
ปวดหัว
头疼，头疼。
เวียนหัว
头晕，头晕。
เป็นไข้
发烧，发烧。
อาเจียน
呕吐，呕吐。
อักเสบ
发炎，发炎。
พักผ่อน
休息，休息。
และคำสุดท้ายนะครับคือคำว่าตรวจซ้ำ
复诊，复诊。
จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ พบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
各位听众，我们下次再见。
各位听众我们下次再见。